สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้นำรถตัว Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ แล้วก็ตัว Scoopy i นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เช่นเดียวกันนะครับ สองรุ่นนี้ ซีซี เท่ากันนะครับ ถ้าดูในเรื่องของสเปคเนี่ยนะครับ เรื่องของสเปคหรือกระบอกสูบเนี่ยฮะโอ้โหเท่ากันเลยนะครับ ส่วนกระบอกสูบจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของระยะชักอยู่ที่ หกสิบสามจุดหนึ่ง เท่ากันเลย นะครับ ถ้าเกิดว่าในเรื่องของไส้ในนี้ใส่ด้วยกันไม่ได้แน่นอน นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี เท่ากัน แต่ในเรื่องของอาความแตกต่างก็คือจะเป็นรถ automatic นะครับ อย่าง Scoopy i เอง แล้วก็ในส่วนของตัว Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็จะเป็นรถแบบ manual นะฮะ คือรถเกียร์นั่นเองนะครับ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์วนนะครับ สี่เกียร์นะฮะ เกียร์วนนั่นเอง อ่า แล้วในเรื่องของการขับขี่นะฮะ เป็นอะไรที่แตกต่างกันมากเลยครับ เพราะว่าอย่างตัว Scoopy i สตาร์ทติดคือบิดไปได้เลย อย่างตัว Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ คือสตาร์ทติดปุ๊บเนี่ยต้องเข้าเกียร์ก่อน อ่า ก็จะเป็นในรูปแบบนั้นนะครับ อ่า เรามาว่าในเรื่องของสเปครถกันก่อนดีกว่าครับ ตัวน้ำหนักตัวรถนะฮะ อันเนี้ยเราเห็นนะ เฮ้ย มัน มัน มันต่างกัน มันต่างกันประมาณนี้เลยเหรอ นะฮะ ในเรื่องของน้ำหนักของตัว Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตัว Scoopy i เนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบสี่ กิโลกรัม ถ้ามองด้วยสายตาแล้วเนี่ยนะครับ ผมมองว่า Scoopy น่าจะหนักกว่าด้วยซ้ำไป แต่ที่ไหนได้นะฮะ ตัว Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ยครับ หนักกว่า หก กิโลเลยนะครับ ความสูงครับ ความสูงของตัว Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะ ความสูงจะอยู่ที่จากพื้นนะฮะถึงเบาะนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ จากพื้นนะฮะ พื้นเลยถึงเบาะนะฮะ ความสูงนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Scoopy นะครับ ความสูงจากพื้นถึงเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตรนะฮะ ต่างกันประมาณ เจ็ด มิลนะฮะ ต่างกันไม่เยอะนะครับ Scoopy i ก็จะเตี้ยกว่านิดนึง อ่า Wave หนึ่งร้อยสิบสูงนิดนึงนะฮะ ต่างกันนิดเดียว นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันเดี๋ยวแนะนำให้อีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าการประหยัดน้ำมันเนี่ยของตัว Wave หนึ่งร้อยสิบเนี่ยประหยัดกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นรถเกียร์ นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว Scoopy ก่อนแล้วกันนะครับ Scoopy จะเป็น ตัวท็อปเลยที่ผมเอามานะครับ ล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบสอง นะครับ สิบสอง หน้าหลังนะฮะ ขนาดยางเป็นขนาดยางใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัว Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ย เป็นล้อแม็กตัวท็อปเช่นเดียวกันที่เอามา ก็จะเป็นตัวขอบ สิบเจ็ด เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว Scoopy กันก่อนดีกว่าฮะ Scoopy ในส่วนของตัวระบบไฟก็จะเป็น แอล อี ดี นะฮะ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยซ้ายขวาก็ยังเป็นไฟหลอดที่สามารถสวิตช์ได้อยู่ ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับลูกสูบหน้าคือหนึ่ง pot อ่าแล้วก็ระบบเบรกก็คือสไตล์ของ Honda ฮะ รถ automatic ก็คือจะเป็นระบบ combine brake กระจายแรงเบรกนั่นเองเวลาเราบีบเบรกข้างซ้ายเบรกหน้าทำงานด้วยอ่า เป็นระบบป้องกันนะครับที่เราบางทีคนกลัวที่จะใช้เบรกหน้านะครับ พอบีบเบรกข้างซ้ายเนี่ยเบรกหลังเบรกหลังทำงานประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เบรกหน้าทำงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบเบรกระบบป้องกันที่ดีนะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่า parking brake ก็คือตัว ล็อกเบรกนะฮะบีบเบรกเข้ามานะครับแล้วก็กดตัวนี้เข้านะครับมันก็จะล็อกเบรกหน้าหลังเลยนะครับปลดล็อกก็บีบเข้ามา เป็นรถยนต์ก็เบรกมือนั่นเองตัวนี้ ตัวนี้คันสตาร์ทไม่มีนะครับเป็นระบบสตาร์ทเงียบนะครับเป็นระบบล้อแม่เหล็กสตาร์ทไฟฟ้า นะฮะรุ่นนี้แล้วก็ในส่วนของกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมท smart key นะครับไม่มีกุญแจแบบเสียบแล้ว ระบบไมล์เป็นระบบไมล์ดิจิตอลนะครับ Scoopy i แบตเตอรี่จะอยู่ด้านล่างนะครับแบตเตอรี่เปิดน็อตสองตัวนี่เปิดออกได้เลย นะ แบตเตอรี่เครื่องยนต์เป็นเครื่องหนึ่งร้อยสิบซีซีนะฮะระบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับรุ่นนี้ นี่ฮะสกูปปี้ตัวท็อปเลย อ่ะเดี๋ยวเปิดใต้เบาะดู U-Box U-Box ให้มาใหญ่นะครับแต่ผมลองเอาหมวกเต็มใบมาใส่แล้วใส่ไม่ได้นะครับถ้าเป็นหมวกแบบ เต็มใบแบบไม่หุ้มคางเนี่ยคือสามารถใส่ได้นะตัวนี้ ก็ถือว่าก็ให้มาเยอะอยู่นะครับในส่วนของ กล่อง U-Box ที่สามารถใส่ของได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตัวเก๊ะเปิดด้านข้างเป็นช่อง ยู เอส บี เสียบ เอาสายโทรศัพท์ของเราอะเสียบได้เลยไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมนะเสียบเป็น ช่อง ยู เอส บี เลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ดูในส่วนของตัว อัตราการประหยัดน้ำมันกันก่อนดีกว่าครับ ดูซิว่าประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ Scoopy i ห้าสิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะหนึ่งลิตรเนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง ห้าสิบห้าจุดหก กิโล นะครับทีนี้ถังน้ำมันเนี่ยจุได้เท่าไหร่นะฮะถังน้ำมันจุได้ สี่จุดสอง ลิตรนะครับตัวนี้ สี่จุดสอง ลิตร เอาเรามาดูของเวฟกันดีกว่าดีกว่าครับ ไม่ต้องพูดถึงว่า ว่าหมวกใส่ได้ไหมนะฮะใส่ไม่ได้นะครับหมวกกระน็อกใส่ไม่ได้ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนะฮะตัวนี้จุได้ถึงห้าลิตรนะครับคือเดิมทีแล้วเนี่ยร้อยสิบจะจุได้แค่ สามจุดเจ็ด ลิตรเองนะพอเป็นตัวนี้นะฮะ คือจุได้ห้าลิตรเลยนะฮะได้เยอะเลยนะครับในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าประหยัดยังไงนะฮะผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะรุ่นนี้ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะประหยัดประหยัดสุดๆเลยว่างั้นเถอะ ประหยัดจริงๆนะครับ ระบบกุญแจก็ยังเป็นระบบ Key shutter ครับก็คือตัว center lock นะฮะเป็นกุญแจแบบเสียบอยู่ แล้วก็ในส่วนของไมค์ก็จะเป็นไมค์ดิจิตอลแล้วนะครับ ไม่ใช่แบบใช้สายไมค์เหมือนเวฟร้อยยี่สิบห้าไม่ใช่นะฮะตัวนี้เป็นดิจิตอลแล้วนะฮะ บอกความเร็วเป็นเข็มก็จริงฮะแต่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ บอกตำแหน่งบอกเกียร์ก็จะมีไฟบอกตัวหน้าจอด้านล่างนี้หมดเลย นะครับ อืม เป็นดิสเบรกหน้านะฮะลูกสูบหนึ่ง pot นะครับ ขนาดล้อก็คือขอบ สิบเจ็ด นะฮะ ตัวนี้เลยนะครับ ยางก็จะเป็นยางของ วี เลเบอร์ นะครับ บางล็อตก็จะมาแบบ ไอ อาร์ ซี บ้างนะครับ ในส่วนของยาง เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ทีนี้ส่วนของระบบไฟก็จะเป็นระบบไฟ แอล อี ดี นะฮะ ในส่วนของไฟหน้า จะสังเกตว่าไฟเลี้ยวก็ยังเป็นไฟหลอด service ได้เหมือนเดิม นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง จากเดิมสักเท่าไหร่ อ่ะเรามาดูเรื่องของราคากันบ้างนะครับ เรื่องของราคาตัว Scoopy i นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ในส่วนของตัว Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอบอกงี้นะฮะ ราคามีการปรับ ขึ้นลงบ้างตามโปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับ อาจจะไม่เท่ากัน นะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนของการรับประกันคือเครื่องยนต์รับประกันให้ สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ เอาอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แล้วก็ระบบหัวฉีด ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ก็เอาอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเช่นเดียวกันนะฮะ การรับประกันคุณภาพนะครับ รถรุ่นนี้เป็น All New นะฮะ ที่ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เป็นตัวถังใหม่เลย คือเป็น เป็นทุกอย่างใหม่หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Scoopy i ตัวถังก็เปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาตอบรับกับการใช้งานของ ของผู้ใช้รถนะครับ ถ้าท่านใดนะฮะชอบคลิปนี้นะครับ เป็นการเปรียบเทียบรุ่นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อรถนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะขอตัวก่อนละครับ สวัสดีครับ